เช่วิ่งตัวนี้มันดูดีจังอะ กล่องเปล่าได้ไหร่ 5,000 มันแยกกล่องหรือเปล่าวะ10 กล่องอาจจะ 20,000 อะไรอย่างนี้ แล้วเลื่อนไก่ 47,000 เชี่ยบ้าไปแล้ว แพงทุกอย่าง ไปแล้วให้ไมค์ถึงกูถึงจะไม่วิ่งอ่ะ แล้วกดบัฟไม่ได้ SP ไม่มี แล้วกูกระโดดเก็บไม่ถึงด้วยเมื่อกี้ผิดเลน ขอบใจนะ สิ่งดีๆที่มีให้กัน โอเค โอเคกดบัฟหมดแล้ว แต่ ร้องเพลงเองแม่งเลยนะกูตอนนี้ไม่ได้เปิดเพลงฟังด้วย จุดนี้นะมันจะดุนจี กูมันอยู่คนเดียว ฮ่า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  ใครเข้ามาดูกูตอนนี้ก็ไอ้เหี้ยมึงบ้าวะ บ้าจริง โอ๊ย ไอ้เวรในเสาเมื่อกี้มันมีเรื่องกับกูแน่ แล้ววันนี้อยากได้สัก10เต่าทองกำลังดีเลย มาที่10เต่า ไม่น่ายากมั้ง เห็นมีบางคนวิ่งรอบเดียวตั้ง 3-4 ลูก แล้วกูจะเป็นคนโชว์อภินิหารนั่นเอง อภินิหารเต่า4ลูก ใน1รอบ เดี๋ยวสักพักกูจะโชว์อภินิหาร วิ่งทั้ง stream ได้4ลูก อันนั้นก็เป็นไปได้ นั่นแหละ ดูการเฉียวนี้ซิ โอ้ย โอ้ย ชนทุกคันเลย SP ก็หมด SP ก็หมด สำเนียงที่ไหนเนี่ย SP ก็หมด SP ก็มืดอย่าไปนับนะ SP ก็มืดไปไม่เหนียว ไอ้เหี้ย แล้วกูช็อกแชกแล้วกูช็อกแชกนี่อะไรวะแล้วกูซอกแซก นี่แล้วกูเข้าช่องกลาง แล้วชนด้วยนะไม่ใช่ว่ารอดนะ ลอดช่องวัดเจด กูสนุกมากตอนนี้ เอาเราเวล172เนี่ย ชนไม่หยุดเลยเว้ย ถ้าแตกจะไม่แปลกเลย เจอเธอ ถ้าสมมติว่าสิ่งที่คุณลองไป มันติดลิขสิทธิ์จะเป็นยังไง รั่วนะ เฮ้ยเราต้องไปวิ่ง RF ด้วยนี่เพราะว่ามันรีใช่ปะเราจะได้ SP -2 something ไปไม่ได้ละ แต่ยังทำไม่เสร็จหมดเลยอะคอนเทนต์อะ แล้วซอยนี้ไม่ดีจริงนะซอยนี้รถเยอะ นี่เฉียบแบบหนานุ่ม เชียร์แบบหนานุ่ม สับประเทศอะไรวะ นี่แล้วเมื่อกี้เราพูดว่าอะไร เลี้ยวโค้งตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวอีกครั้ง อ๋อ กอดเกี่ยวไปดิ เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ อุ้ย เต่าทองมาแล้ว1 เมตร และส่วนวิงด้วย ส่วนที่แพงที่สุด เดี๋ยวนะ ราคาเท่าไหร่ เฮ้ยได้กล่องนี้ครบ10 อันแล้ว479น่าโคตรแพงนะเว้ย479 let's go ไป แล้วก็ใบ Z N กับ X ไม่ต้องเอาครับ ขายแต่ Z ก็พอ เท่าไหร่ สีทองวิงอะฮะ ดอกของง่ายนะ 180,000โคตรถูกเลยเดี๋ยวนะราคาประมาณนี้หมดเลยปะ ปรับโกง 80,000 เอ้ย80,000 ปล่อยหน้า100,000ปล่อยหลัง130,000ความล่ำซ้ำนี้ เชี่ย วิ่งประมาณ100,000 วัน กูจะมีเงินซื้อรถ1 คัน โอ้ย แล้วตรงนี้มันคือที่ปั๊ม แกจะพูดว่าที่ปั๊มหลอดผู้ชนไปเลยทีนึง ตามสไตล์คนจีน สุดยอด สุดยอดคน อุ้ย เป็นไง หลอดเขียว ไม่ยังไม่เขียว โอ้โหโอ้โห ตีโค้ง ดี เฮ้ยเกือบ มานาหมดเลยแล้ว มานากูน้อยมาก ใช้คำว่ามานา นี่มุมนี้เลยก็ปุ๊บไม่ เซียน วิ่งมานาน ว้ามาจุดที่ใกล้ขึ้น อย่านะ อย่าชนกูนะ แล้วขับดีแล้วเม้มปาก เอายางพัง กูถามจริง เอ้ยรถวาร์ปเมื่อกี้เดี๋ยวบอกว่าแกแล้วไง เกือบไป แล้วเราบอกว่าเราแก้รถวาร์ปรถเรื่องวาร์ปอยู่เลยเมื่อกี้ โอ้โหแล้วคอมโบรัวๆ สวัสดีครับคุณช้าง สวัสดีคุณแบล็ก โซระด้วยนะฮะ สวัสดีครับ แล้วกูเลี้ยวโค้งนี้อีกแล้ว แล้วกูพูดทุกครั้งแล้วกูชนเลย ขอบใจนะ โค้งที่ดี หลอดเขียว ชนทีหนึ่งพอใจหายไปเยอะเลย โอ้โหได้ทุกรอบเลย ดี ได้อย่างนี้แหละ หรือว่ากลายเป็นกล่องเปล่าแล้วที่ขายออก2 เม็ดแล้ว ต่อดวงกำลังมา2 รอบ2 เม็ด อะไรจะไปยากวะ กับ10 เม็ดในวันนี้ โอ้โหผิวมาก เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไอ้เต่าแบรี่มันกี่บาทแล้ว เฮ้ยจุ้มพูดมากดไลค์ให้อุ้ยขอบคุณมากนะฮะจุ้มพูด อย่างสีเหลือง นี่ชงไป โอ้โห เชี่ยติดต่อยหน้าคนขับรถเมล์คันนี้วะ อยู่ดีมันก็ได้ขึ้นมา อ๋อดูมันทำ มะม่วงสุดยอด ดีครับสวัสดีครับคุณพัชรพุทธ หน้าขมำ เบรกเอียด หลอดส้ม หายไปนานเลยพี่ หายไปไหนลงคลิปอยู่ตลอดแค่ไม่ได้ live stream เฉยๆแล้วก็จริงแหละ แต่เหวี่ยงก็ไม่ดีจริงๆโอ๊ยเอาเกียร์หมดอายุ เอาไปส่งเกียร์ใหม่แล้ว ผิวมาก เอาแล้วมาที่เดิม ตีโค้ง <laughs> โอ้โห3รอบติดเต่าทอง ยอดเลย ยอดเลย แล้วก็เป็นวิงด้วย แม่งดูโคตรดี ตุ๊บ ตุ๊บ ไปเลยต่ออย่าไปยอมเดี๋ยวนะเมื่อกี้